นี่ค่ะทุกคนตอนนี้อิงก็ถึงที่คลินิกแล้วนี่ ทาดาถึงแล้ว วันนี้นะคะก็เป็นการมาย้ำวิตามินซีครั้งที่สองของอินนะ เดี๋ยวเราเข้าไปในคลินิกกันดีกว่า อยู่ในคลินิกแล้วนะคะทุกคน ก็คือวันนี้อินจะมาฉีดวิตามินครั้งที่สอง คือหลายๆคนก็จะได้เห็นที่อินลงใน TikTok แล้ว
เนื่องจากหลายคน ดี เอ็ม ทักเข้ามาถามอินเยอะมากเกี่ยวกับการลง story story นี้นะคะ ว่าไปฉีดวิตามินที่ไหนอินไปฉีดที่ Charmer clinic นะคะ สาขารัชดานะคะ อยากจะบอกว่าพี่ๆบริการน่ารักมากนะคะ เป็นกันเองให้คำปรึกษาคือดีมาก คุณหมอก็มือเบาสุดๆนะคะ ก็ไม่เจ็บเลย ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่จะมีเสียวๆนิดหน่อย ส่วนวิตามินที่ฉีดเข้าไปนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่าแสบผิวเลยนะ อินไปฉีดโปร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หลังฉีดก็คือชอบผิวตัวเองมาก คือปลื้มผิวตัวเองแบบสุดๆ แค่นี้แหละจบ
เนาะว่าอินมาฉีดอยู่ที่ Charmer ครั้งแรกก็คือเห็นผล เห็นผลแล้วก็เลยเอออยากจะมาย้ำอีก วันนี้ก็เลยมาฉีด เป็นรอบที่สองระหว่างรอหมออยู่นะคะ วันนี้วิตามินที่อินมาฉีดนะคะ ก็เป็นมัลติวิตามิน วิตามินตัวนี้นะคะ ก็ช่วยเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานด้วยสำหรับใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ แล้วก็สามารถสอบถามที่คลินิกก่อนก็ได้ พี่ๆพนักงานนะคะ เขาแนะนำดีมากๆ บริการหลังการขายก็ดีมากๆ เพราะว่า อินมาทำรอบที่สองแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ อินก็กำลังจะขึ้นไปทำแล้วจะขึ้นมาทำกันที่ชั้นสองนะคะทุกคน ดีดีดี ดี เข้ามาในห้องแล้ว ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรอคุณหมอมาก่อนนะ แล้วค่ะ
กินเยอะไหมวันนี้
นิดหน่อยค่ะ
นิดนึงนะจ๊ะตัวเอง งั้นหนูไม่งอแขนนะคะระหว่างที่ให้เนาะ เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
โอเค เรียบร้อย
นี่นะคะ ตอนนี้คุณหมอก็ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ ระหว่างนี้นะคะ เราก็นอนรอแบบชิลๆนะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้อินก็ฉีดวิตามินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงทุกคนต้องมารอติดตามผลอีกหนึ่งอาทิตย์นะ เดี๋ยวยังไงอินอ่ะจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะว่าผิวอินอ่ะจะมีความออร่ามากแค่ไหนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวยังไงรอติดตามกันนะคะ วันนี้ลาก่อนนะ บ๊ายบาย